ตอนที่ 13 การชำระบัญชี ฮารุกะจะทำแผลให้กับคิริวที่บาร์อาโออิ
これでよし。
คาโอรุก็พบจดหมายจากทามิโยะที่บอกคาโอรุว่าพ่อของเธอยังมีชีวิตอยู่ทำให้คาโอรุรีบออกไปตามหาทามิโยะในทันที
ありがとう。
あなたのお父さんは生きている。だから桐生さんを信じてあげて。
生きている。
生きているって言ったって、一体どこの誰なのよ。ママ、こんなメモ残してどこ行ったんだろう。
民生さんの姿が見当たらないのか。
この辺りを探してくるわ。
ระหว่างที่รอคาโอรุ คิริวตัดสินใจที่จะพาฮารุกะไปเดินเล่นในโซเทนโบริ ฮารุกะชี้ให้ดูซากุระฟุกุนากะนักแสดงหญิงชื่อดัง
おじさんおじさん。あれ見て、さくらだよ。
เธอสวยเอามากๆ
はるかの知り合いか？
เมื่อโปรดิวเซอร์และประธานของโซเทนโบริโปรดักชั่นมองมาที่ฮารุกะก็เกิดถูกใจ
違うよ。福永さくら、女優さんだよ、有名な。
じゃあ社長、
ต้องตา จึงเข้ามาคุยกับฮารุกะและบอกว่าตัวฮารุกะนั้นอาจจะเป็นดาราตัวจริงก็เป็นได้นะ
来期のドラマの件よろしくね。
うん。
หนูน้อยฮารุกะปฏิเสธโปรดิวเซอร์คนนั้นไปครับเพราะว่าเธอไม่อยากอยู่คน
なんで勝手に決めるの？冗談じゃないわよ。
お父さんは君の人生のためを考え
เดียวและก็อยากอยู่ที่คามุโรโชกับคิริว
私は今のままで十分幸せなの。
จากนั้นทั้งคู่ก็กลับไปที่บาร์อาโออิ
はるか、聞いてくれ。
いや。バイバイ。
ほなさいなら。ってアホかいな。わしがたぶらかされてどないすんにゃ。わしゃまだまだ諦めまへんで。
เมื่อกลับมาที่บาร์อาโออิ
伊達さんを誘拐した。
คิริวก็ได้รับโทรศัพท์จากวาตารุ คุราฮาชิ ตำรวจแผนกสืบสวนต่างชาติ
お前何者だ？
เขาบอกให้คิริวรู้ว่าเมื่อ 20 ปีก่อนนั้นเขาใช้ชื่อ
警視庁公安二課の
ยองมินจี และเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากการสังหารหมู่มาเฟียจึงกวน
倉橋です。まあ、
เขาจับตัวดาเตะเอาไว้
二十数年前までは倉橋という名前ではなく、
ได้เวลาเอาคืนจากเรื่องเมื่อ 20 ปีก่อนแล้วเขาบอกให้คิริวรู้ว่า
ジ・ヨンミンと名乗ってましたがね。
ดาเตะเป็นเพียงเหยื่อล่อให้ทุกคนที่สนใจมารวมตัวกันที่มิเลเนียมทาวเวอร์อ้อเขายังบอกให้ซายามะคาโอรุมากับคิริวอีกด้วยนะ
あんたも鎮魂派の生き残りだったのか。合流会の指示で伊達さんを誘拐したのか。
ให้รีบมาก่อนรุ่งสางล่ะ คาโอรุที่กลับมาจากการไปตามแม่เลี้ยงของเธอบอกว่าไม่มีรถไฟชิงคันเซ็นวิ่งไปที่คามุโรโช
課長から連絡があって、伊達さんが誘拐されたそうよ。
ดังนั้นพวกเขาจะต้องขับรถไปให้ทันก่อนรุ่งสาง
今その相手からの電話だ。奴が自分。
疲れてるんだね。
はるかちゃんは
ระหว่างเดินทางโดยรถตู้ขึ้นทางด่วนไปยังคามุโรโช
桐生のおじさんのこと好きなんだ。
คิริวหลับไปเนื่องจากเหนื่อยเอามากๆฮารุกะแนะนำให้คาโอรุจีบคิริวเลย
いつも私のことを守ってくれるんだもん。カオルさんは？
เพราะเวลาคิริวอยู่กับคาโอรุ
私は仕事で桐生のおじさんのそばにいるだけだから、
ก็รู้สึกแฮปปี้เหมือนตอนอยู่กับฮารุกะ
好きとか嫌いとか。
どうした？
尾行されていたのよ。
そのまま突っ走れ！
หลังจากนั้นพวกมาเฟียจึงวอนก็ขับรถบรรทุกไล่ตามมาให้คิริวตืบ เรามาดูฉากแอคชั่นฉากเท่ๆกันนี้นะครับ เมื่อมาถึงคามุโรโช คิริวจะพาฮารุกะไปไว้ที่บาร์เซเรนาเพื่อความปลอดภัยของ
ああ、セレナ。
急ぐわよ。
ฮารุกะ ก่อนที่คิริวกับคาโอรุจะออกเดินทางไปที่มิเลเนียม
時間がないわ。早く行くわよ。
はるかはここで待っていてくれ。
ทาวเวอร์
ようこそ、桐生さん。
あんたが倉橋。
よせ！爆弾が仕掛けられている。
その通り。
私をここに呼んだ理由は何なの？
あなたもこの復讐劇の主役の一人だからですよ。
この体に人言派の血が流れているから。
ああ、もうご存知なんですか。
เมื่ออยู่ที่หอคอยมิเลเนียมคิริวไปที่ชั้นที่ 50ซึ่งเขาพบกับคุราฮาชินั่งรออยู่แล้ว
それなら我々と手を組んで26 年前の恨みを晴らそうではないですか。
คุราฮาชิได้วางระเบิดไว้ทั่วทั้งชั้น
騙されんな。
เพื่อป้องกันไม่ให้ใครยิงเขา
お前らと彼女を一緒にすんじゃねえよ。
อย่างไรก็ตามคาวาระปรากฏตัวพร้อมกับโทมิโยะ
どういうことなの？
และทำให้คุราฮาชิรู้ว่าคาวาระจับตาดูเขามาตลอดและสงสัยเขาตั้งแต่วันที่เขาถือสัญชาติญี่ปุ่น
倉橋、俺はお前が日本に帰化して警視庁に入ってからずっとマークしてたんだ。
และเข้ามาในกรมตำรวจ
だから一家を捨ててお前と同じ公安へ移動した。
คาวาระบอกว่าครั้งแล้วครั้งเล่าเขาต้องการที่จะยุติความยุ่งเหยิงของจิงกวอน
組織を捨て心を入れ替えてるなら見逃してやろうと思ったが、
จากนั้นคุราฮาชิก็ถามกลับว่าคาวาระมีความสามารถที่จะฆ่าคนต่อหน้าลูกสาวของตนได้หรือไม่
お前は違った。お前のような腐ってる奴は世に放っちゃいけなかったんだ。
あんたの演説な。 <laughs> 自分の娘の前で人を殺せるのかな。
待って！娘って誰のこと？まさか。
そう。
คาโอรุตกใจมากที่รู้ว่าคาวาระคบกับซูยองจองภรรยาของหัวหน้า
あなたのことですよ、佐山薫さん。
และมีลูกสาวคนหนึ่งซึ่งก็คือเธอ
あなたが
แล้วเหตุการณ์ต่อสู้ก็เกิด
私の父親なの？
違う、
ขึ้น
こっちへ来んな。
我々のボスだった男の女房ジョン・スヨンとこの男がひっついて、であんたが生まれた。あんたの父親はこの河原二郎なんだよ。
黙れこの野郎。
河原！俺がこの26年間どれほど辛い思いをしても耐え忍んできたのはな、今日この復讐のためなんだ。お前が本国から来た仲間を皆殺しにしたのを知っている。こいつに死んだ仲間の恨みを込めて、その体にぶち込んでやる。お前はジングオン派の掟に背くのか。
私にはそんな掟は関係ないわ。
そうか、それなら父親と一緒にあの世に送ってやるよ。
もうこの町を人言派の好きなようにはさせねえ。
お前も憎き堂島組の流れを組んでるそうだな。
死んだ風間のおやっさんに代わって俺が相手になる。
面白い。今ここで我々は積年の恨みを晴らす。
そうはさせねえ。
やれ！
動いたら撃つわ。
死ね。
助けてくれてありがとう。
เมื่อเหตุการณ์สงบลงคาวาระก็ได้เล่าเรื่องราวความหลังให้ฟังว่า คืนที่เกิดเรื่องนั้นซูยองจองกำลังจะฆ่าตัวตายคาวาระช่วยเธอกับลูกเอาไว้
あんな罪もねえ子を
พาเธอหนีมาที่คันไซ
死なせちゃいけねえだろ。
ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์มันเริ่มขึ้นตอนไหน รู้ตัวอีกทีก็มีคาโอรุแล้ว อ้าวแล้วเด็กอีกคนล่ะครับ ไปไหนล่ะ จากนั้นคาวาระต้องไปทำงานที่ฮ่องกง1 ปี
そのうち俺たちは一緒に住むようになり、
ช่วงเวลานี้เองกลุ่มจึงกวนเข้ามาฆ่าซูยอง
お前が生まれた。
คาวาระจึงนำคาโอรุไปฝากไว้กับทามิโยะเพื่อให้คาโอรุปลอดภัย
香港への単身赴任
และลืมเรื่องชาติกำเนิดของคาโอรุซะ
断ろうと思ったんだ。
なぜ？
人工の肌。
นี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคาวาระจึงต้องสังหารพวกต่างด้าวในวันนั้น
殺されたスヨンの復讐か。それだけじゃない。
จนมีเหตุการณ์ที่ทามิโยะคุยโทรศัพท์กับใครคนหนึ่ง เอ่ยถึงตระกูลโทโจที่ทำให้คาโอรุรู้เรื่องราวของชีวิตตนขึ้นมา ลาก่อนคาวาระ ลาก่อนคุณพ่อ
いいのよ、
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นติดตามได้ในยากุซ่าคิวามิภาคที่
自分の生い立ちを知らないまま生きていくほど
2 ตอนต่อไปกันนะครับ
怖いことはないんだ。
ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆอยากให้ผมทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างแล้วก็
すまん。
事件の時、
แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และ
お母さんと一緒に逃げた子供はどうしたの？
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง
それは
Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ
俺の口からは言えん。
สวัสดีครับ
俺と母さんの分まで幸せになるんだぞ。
お父さん。
ありがとう。な。